วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรีชยุทธมารยาท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกทบทวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ประจำกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี โดยมี พันตำรวจตรีนิยม ตรีพืช สารวัตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษเป็นผู้ควบคุมการฝึก โดยใช้วิทยากรจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง โดยได้ทำการฝึกทบทวนดังนี้ หนึ่ง การใช้อาวุธปืนเบื้องต้น เช่น อาวุธปืนพก อาวุธปืนแบบ เอ็ม สี่ และอาวุธปืนแบบลูกซอง สอง การตรวจค้นบุคคล อาคาร และยานพาหนะ ด้านพลตำรวจตรีชยุทธมารยาท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ได้กล่าวขอบคุณทีมงานวิทยากรที่เสียสละเวลาช่วยฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ยังได้มอบเสื้อยืดของหน่วย และมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับทีมงานอีกด้วย สหรัฐแก้วตารายงาน